สวัสดีครับ พบกับรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ของโรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่น ผมนายสันเพชรพลนามอิน ชื่อเล่นชื่อว่าจ๊อบนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ครับ
และผมเด็กชายจิตติพัฒน์ บัวหลวง ชื่อเล่นชื่อคอปเตอร์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ครับ
วันนี้มีหัวข้อข่าวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับน้องคอปเตอร์
วันนี้นะครับมีหัวข้อข่าวที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยครับ และเราก็มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ
ในระหว่างวันที่ 23 และ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 โรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่น นำโดยท่านดร.สันติลือชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่น พร้อมด้วยท่านรองผู้อำนวยการ และนักสหวิชาชีพ โรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่น จัดกิจกรรม อบรมเชิงปฏิบัติการ การใช้รถเข็น และการป้องกันภาวะแทรกซ้อนให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักและเห็นถึงความสำคัญ ตลอดจนการปฏิบัติตน ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ในการใช้กายอุปกรณ์ได้อย่างถูกต้อง ปลอดภัย ลดความเสี่ยงและภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ให้กับนักเรียน ตลอดจนสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้กับนักเรียน จัดขึ้นณห้องประชุมพุทธพัฒน์โรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่น
วันที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 โรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่น จัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ ป้องกันภัยพิบัติในสถานศึกษา ปีการศึกษา 2565 โดยแบ่งหัวข้ออบรมเป็นภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ในภาคทฤษฎีนั้น ครูและบุคลากรจะได้รับการให้ความรู้หากเกิดเพลิงไหม้ การแบ่งประเภทของเพลิง และวิธีการดับเพลิงประเภทต่างๆ จิตวิทยาเมื่อเกิดอัคคีภัย การป้องกันแหล่งกำเนิดของการติดไฟ เครื่องมือดับเพลิงชนิดต่างๆ วิธีการใช้อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคล ที่ใช้ในการดับเพลิง และภาคปฏิบัติ ผู้เข้าอบรมจะได้ฝึกปฏิบัติดับเพลิง ทั้งนี้ยังมีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุอัคคีภัย แผนการป้องกันระงับอัคคีภัย การจัดระบบป้องกันระงับอัคคีภัย และการประยุกต์ใช้ระบบและอุปกรณ์ที่มีอยู่ในสถานศึกษา
ในวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2565 ดร.สันติ ลือชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่น รับป้ายและเกียรติบัตรศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2563 เนื่องในงานการประชุมมหกรรมทางวิชาการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สป.ร่วมใจ ยกระดับการศึกษาไทยในภูมิภาค จัดโดยกองส่งเสริมและพัฒนาบริหารการศึกษาในภูมิภาค สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ในระหว่างวันที่ 30 สิงหาคม ถึง 2 กันยายน พุทธศักราช 2565 ณ โรงแรมปรินซ์พาเลซ มหานาค กรุงเทพมหานคร
คณะครูโรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่น ได้เข้ารับการอบรมตามโครงการอารยเกษตร สืบสานรักษาต่อยอด แนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนา แห่งน้ำใจและความหวัง ณ ห้องอุบลชาติ โรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่น
โรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่น นางสุภาพันธ์ สิงคอนอาจ รองผู้อำนวยการโรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่น พร้อมด้วยคณะครู นักเรียนให้การต้อนรับคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่ได้เข้ามาจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาวะให้แก่ชุมชน ให้กับนักเรียน โดยกิจกรรม จัดกิจกรรมปฏิบัติการปั้นเครื่องปั้นดินเผา จัดกิจกรรมดนตรีจากนักศึกษาหลักสูตรดนตรีตะวันตก
วันที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2565 โรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่น ได้จัดกิจกรรมเปิดการประชุมสภานักเรียน ประจำปี 2565 โดยมี ดร.สันติ ฤาชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่น เป็นประธานในการเปิดการประชุมสภานักเรียน โดยในกิจกรรมได้มีการมอบเกียรติบัตรให้กับคณะทำงานครูที่ปรึกษาสภานักเรียน และมอบเสื้อสภานักเรียนให้กับประธานนักเรียน และคณะกรรมการสภานักเรียน ทั้งนี้ได้รับมอบหมายนโยบายในการดำเนินงานให้กับคณะกรรมการสภานักเรียน ซึ่งคณะกรรมการสภานักเรียนจะเป็นตัวแทนของนักเรียนทั้งโรงเรียน ในการร่วมการแสดงความคิดเห็นในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียน จัดขึ้น ณ ห้องสภานักเรียน โรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่น
และนี่คือทั้งหมดของข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ สามารถติดตามพวกเราผ่านทางช่องทางได้ที่เพจ Facebook โรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่น และ YouTube ศรีสังวาลย์สร้างสื่อ
และวันนี้พวกเราขอตัวลากันไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ